คือถ้าเกิดเราอยากจะให้ online learning ของเรา online course ของเรา มันดึงดูดผู้ฟังมากขึ้น ผู้ฟังเรียนจนจบได้การเรียนรู้และสามารถ apply สิ่งที่เขาเรียนกับงานได้ ผมขอเสนอ 3 อย่างที่เราทำที่ MindDojo ทำเยอะมากด้วย ซึ่งสร้าง result ที่ดีให้กับเรา หวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะช่วยพี่ๆทุกท่านในการออกแบบ online learning ที่จะ engage แล้วก็ช่วยส่งเสริม digital learning culture ในองค์กรของพี่ด้วยครับ อย่างแรกเลยพี่คือเรื่องของ mindset เราต้องเปลี่ยนครับโอเคตอนที่เรา design online learning เนี่ย คลาสสิกเลยคือเราจะออกแบบหลักสูตรไง จะให้เปลี่ยน mindset อะไร อย่าออกแบบหลักสูตรครับ คนมันไม่ค่อยชอบเรียน หลักสูตรที่มันหน้าตาเหมือนหลักสูตรคลาสสิกคลาสสิก mindset เนี่ยผมอยากให้พี่ปรับจากออกแบบหลักสูตรนะครับ ให้เป็นการออกแบบทางลัดให้กับผู้เข้าอบรม ประเด็นที่ 2 อันนี้ก็สำคัญมากด้วย คือตอนที่เราทำ online learning อ่ะพี่ ตอนแรกเข้าใจว่าอ๋อ online learning คือเราก็ตั้งกล้องไง แล้วก็พูดไม่ work ครับ เราต้องโชว์ให้ผู้เข้าอบรมเขาเห็นว่าเราอยากให้เขาเข้าใจอะไรครับ แปลว่ามันคือ showing มากกว่าแค่เล่าหรือว่า telling ให้เขาฟังครับ ว่าเราอยากจะสื่อสารอะไร แล้วประเด็นสุดท้ายก็สำคัญด้วยเหมือนกันครับ เรื่องของกิจกรรม อยากจะ engage ชัวร์ๆครับ one way engage ยากกว่า ที่จะเป็น two way communication นะครับ แต่ว่าเราอยากที่จะใช้กิจกรรมใน online learning ด้วยครับ สร้างกิจกรรมขึ้นมาเพื่อให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยเขา active นะครับเขามีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น อันนี้ช่วยได้เยอะเลย 3 ประเด็นนี้นี่คือสิ่งที่เราทำที่ MindDojo นะครับ แล้ว online content ออกมาดีกว่าเดิมหลายเท่า mindset ครับ ในอดีตผมจะออกแบบอะไร ออกแบบหลักสูตร จะออกแบบอยู่ได้หลักสูตรนี่แหละ จะออกแบบหลักสูตรอย่างเดียว ผู้ฟังเขาไม่ได้อินขนาดนั้นครับ คือผมเป็นวิทยากรผมอินอยู่แล้ว เราดีไซน์หลักสูตรขึ้นมา แต่สำหรับผู้ฟังของเราเนี่ยครับ ผมเริ่มถามตัวเองตอนที่หลักสูตรเวอร์ชันแรกๆมันไม่ได้ work ดีเท่าที่เราต้องการเนี่ย ผมก็เริ่มถามตัวเองว่าแล้ว moment of truth อะครับ หรือว่า moment ที่สำคัญของหลักสูตรเนี่ยมันคืออะไร มันคือผู้เข้าอบรมสามารถเรียนและทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กับความรู้ของเขาได้ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้ว มันไม่ใช่แค่ตัวคอร์สหรือว่าความครบของเนื้อหาของเราในคอร์สนะครับ แต่ว่าจากที่ผมมองว่าผมออกแบบหลักสูตร ปัจจุบันผมปรับความคิดครับ ออกแบบ shortcut to transformation moment of truth ลูกค้าของเราเขาแค่อยากจะรู้ครับว่าสิ่งที่ฉันพยายามทำอยู่เนี่ยมันทำยังไง แล้วฉันไม่อยากจะไปมาเรียนออนไลน์ แล้วต้องไปเจอคุณต่อในเวอร์ชันฉันอยากรู้ตอนนี้เลย นี่คือฟังก์ชันของ online learning พี่ มันคือ learning just in time ครับ แล้วตอนที่เราออกแบบหลักสูตรเนี่ย เราออกแบบทางลัดให้ผู้เข้าอบรมไปถึงเป้าหมายที่เขาเจตนาจะถึงผ่านการเรียนหลักสูตรร่วมกับเราครับ เราต้องใช้วิธีคิดที่แตกต่างจากเดิมเยอะเลยครับ คือ shortcut มันคืออย่างนี้พี่ ทางลัดมันหน้าตาเป็นอย่างนี้ คือตอนที่คนเรียนหลักสูตรออนไลน์เนี่ย คือเขาจะมองว่าความเป็นจริง reality นะครับ ทางด้านซ้าย เป้าหมายเขาอยู่ทางด้านขวา เพื่อเขาไปถึงเป้าหมายนี้ได้ ลองผิดลองถูกก็ได้ครับ ดูเนื้อหาจากเน็ตก็ได้ ไป search นู่น search นี่ผ่าน Google ไปดู YouTube ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลย แต่นานนะครับ นานนะ จะถึงเป้าหมายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ตอนที่องค์กรมี Academy ที่มีหลักสูตร online learning ที่โดนออกแบบให้เพื่อที่จะช่วยผู้เข้าอบรมคนนั้นให้เรียนรู้ just in time ในจังหวะนั้นที่เขาอยากจะใช้ทักษะนั้นตัวอย่างง่ายๆครับ อันนี้ผมเจอบ่อยมาก เหลือเวลาอีกแค่1วันต้องทำ presentation แล้ว ยังไม่ค่อยได้เตรียมเท่าไหร่เลย ไปเข้า online learning course ดีกว่า ลองดูว่าเอ๊ะเราจะสามารถเข้าคอร์สและเตรียม presentation ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงได้หรือเปล่า นี่คือเหตุผลที่คนเสพ คนเรียน คนดู คนชอบ online learning เพราะว่าในจังหวะนั้นนะครับ ที่เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาขาดความรู้ขาด skill set นิดนึง online learning สามารถช่วยเขาได้ มันคือ learning just in time ไม่ใช่ learning just in case หรือว่าภาษาไทยครับ เรียนการเรียนรู้แบบเผื่อไว้ก่อน เรียนไปเถอะเดี๋ยวเผื่อวันหนึ่งต้องใช้ เจอน้อยลงครับยุคนี้ ยุคนี้คือต้องเรียนแล้ว เพราะว่าต้องใช้พรุ่งนี้ครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราเจอเยอะกว่าในปัจจุบันโอเคแต่ว่าตอนที่เราออกแบบหลักสูตรเราให้เป็นทางลัดเนี่ยพี่มันจะช่วยลดระยะเวลา ลดความลำบาก ลดความผิดพลาดให้กับผู้เข้าอบรมของเราแล้วถ้าเราออกแบบหลักสูตรเราดีด้วยนะพี่ไอ้ shortcut เนี่ยแล้วเราพาเขาไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผู้เข้าอบรมจะมองว่าเฮ้ยออนไลน์ก็ดีเนี่ยใช้เวลาไม่เยอะฉันเรียนตอนนี้5 ทุ่มฉันอยู่ที่บ้านพรุ่งนี้ต้อง present กับนายตอน9โมงเช้านะครับ L&D Digital Academy ของเราสามารถที่จะช่วยผู้เข้าอบรมของเราได้ ในจังหวะที่เขาอยากจะให้เราช่วยเขาแล้ว effort ของผมส่วนมากอะครับพี่คือใน 2 ปีที่ผ่านมา ผมได้ออกแบบเป็น shortcut นะครับเป็นทางลัดทุกหลักสูตรของ MindDojo เราใช้วิธีคิดแบบนี้ครับ เพื่อที่จะไม่มีหลักสูตรไหนที่ว่าเรียนไปแล้ว แล้วก็ แล้วยังไงต่อล่ะ เรียนหลักสูตรได้ outcome ออกมา คล้ายๆกับ face to face ครับอ่ะโชว์ตัวอย่างกันละกัน อันนี้คือโปรแกรมที่ทำบ่อยมากนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ blended ที่ online learning ที่แข็งแกร่ง ผสมผสานกับ virtual learning ที่ facilitate โดยกิจกรรมนะครับ เอามาลิงก์ร่วมกันเนี่ย ผู้เข้าอบรมไม่ต้องเจอทีม MindDojo เลยครับ แต่เขาสามารถใช้หลักสูตรออนไลน์ Design Thinking บวกกับ virtual session 3 session session ละประมาณ 2 ชั่วโมงได้นะครับ เพื่อที่จะออกแบบโครงการนวัตกรรมสำหรับองค์กรและสายงานของเขา ไม่ต้องเจอกันเลยครับ แล้วคำว่าออกแบบนวัตกรรมนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าจากศูนย์แปลว่าไม่มีอะไรเลย จนถึงการสร้างต้นแบบครับ อันนี้ใช้เวลา 3 วันก็คือ 3 วันที่เราใช้ใน sprint นี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ digital sprint digital design sprint นะครับเนี่ยนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็ได้ ทางด้านของตัว innovation เนี่ยถ้าเกิดให้เวลาถึง 6 วัน เราสามารถทำให้ innovation นั้นจากแค่ต้นแบบให้มันกลายเป็นสิ่งที่ลูกค้าของเขาหรือว่า user จริงๆเนี่ยสามารถเริ่มใช้ได้บางส่วนบางฟังก์ชัน ไม่ finish product ครับไม่ได้เสร็จแบบ complete ทุกอย่างเจ๋ง 100%นะครับ แต่ว่าพี่พอเห็นภาพไหมครับว่าตอนที่เราออกแบบให้ learning solution เป็น shortcut เนี่ย outcome ที่เราจะสร้างขึ้นมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับแชทบอทผมเจอในวันที่ 2 พี่ ไม่ต้องวันที่ 3 หรอกวันที่ 2 ก็เริ่มเจอต้นแบบของแชทบอทแล้ว โครงการ digital marketing ที่ลูกค้าที่ผู้เข้าอบรมที่ผม train เนี่ยเขาสร้างในหลักสูตร launch จริง ๆ อาทิตย์ถัดไปตอนเจอกัน เขาก็กลับมาเล่าให้เราฟังว่าเรา digital marketing ที่เขาลอง launch ดูเนี่ย impact เป็นยังไงบ้างนะครับ จนถึงการออกแบบธุรกิจใหม่เลย product ใหม่เลยสำหรับยุคปัจจุบัน เราเจอสิ่งเหล่านี้ใน Digital Design Sprint ค่อนข้างบ่อยครับ แล้วก็มัน work ได้ดีเลย อันนี้คือประโยชน์ของการที่เราออกแบบ learning ของเราให้มันเป็นทางลัด ให้มันเป็น shortcut นะครับ เพื่อให้เราเข้าสู่เป้าหมายของผู้ฟังนะครับ ของผู้เข้าอบรมได้อย่างมั่นใจแล้วเขาก็จะมั่นใจด้วยว่าเรียนหลักสูตรนี้มันมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเป้าหมายของหลักสูตรมันคือเป้าหมายเดียวกันกับที่เขาอยากจะไปในหลักสูตรนั้นๆครับพี่ mindset ต้องเปลี่ยน อย่าออกแบบหลักสูตรครับ ออกแบบทางลัดที่จะพาเขาไปสู่เป้าหมายของเขา